เริ่มที่รอบโลกเหตุการณ์พื้นที่แผ่นดินไหวทั้ง สิบสอง ครั้งเมื่อวานนี้ จุดห่างไทยไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ปีกรากา กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย ปีกรากา ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิทยพรลุงพิลาชัยทาง Facebook วันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม ในด้านของเหตุการณ์การเกิดแผ่นดินไหวทั้ง สิบสอง ครั้ง เมื่อวานนี้ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจุดที่ห่างจากไทยไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร มีพื้นที่ไหนกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศการเกิดแผ่นดินไหว ทั้งเมื่อวานนี้และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้เกิดแผ่นดินไหวบริเวณพื้นที่เมียนมาขนาด สามจุดหนึ่ง ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะครับ และในด้านของกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะครับ ได้ออกประกาศในเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ โดยนะครับ สิบแปด ธันวาคม เที่ยงคืน สิบเก้า นาทีได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด สามจุดสี่ ที่ประเทศเมียนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตร หกนาฬิกายี่สิบสาม นาทีได้เกิดแผ่นดินไหวบริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตร หกนาฬิกายี่สิบสี่ นาทีเกิดแผ่นดินไหวขนาด สองจุดสี่ ที่ประเทศเมียนมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตร เจ็ดนาฬิกาสี่สิบ นาทีได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด สามจุดแปด ที่ประเทศเมียนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร สิบนาฬิกาสิบสี่ นาทีขนาด สองจุดสอง ได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด สองจุดสอง บริเวณประเทศเมียนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร สิบนาฬิกาสามสิบสาม นาทีเกิดแผ่นดินไหวขนาด สี่ บริเวณประเทศเมียนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร สิบนาฬิกาสี่สิบ นาทีได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดสี่ ทางตอนเหนือของหมู่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตประมาณ สี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร สิบเอ็ดนาฬิกาสิบ นาทีเกิดแผ่นดินไหวขนาด สอง บริเวณตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบ นาทีเกิดแผ่นดินไหวขนาด หนึ่งจุดเก้า บริเวณประเทศเมียนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเกิดแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดสี่ ทางตอนเหนือของหมู่เกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ประมาณ ห้าร้อยเก้า กิโลเมตร ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด สอง บริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมา ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมาพาจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตร และล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสิบสามวินาที ได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด สามจุดหนึ่ง ที่บริเวณประเทศเมียนมา ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร ก็เป็นจุดพื้นที่ของการเกิดแผ่นดินไหวที่ใกล้กับบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ของเมื่อวานนี้จนถึงในวันนี้ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งแอดมินได้นำมาให้รับชมกันนะครับ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กรมอุตุได้ออกประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงการเกิดภัย สิบเก้า ธันวาคม มีพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักนะครับ บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ เฝ้าระวังเกณฑ์การเกณฑ์ปริมาณฝนสะสมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง จนถึง หกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ จากการวิเคราะห์การแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ซึ่งในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ในด้านของการพยากรณ์อากาศ ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีก สอง องศา จากบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบน ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงเกษตรกรบริเวณภาคเหนือระวังและป้องกันความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตร ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและห่างจากฝั่งทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง ทะเลอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและห่างจากฝั่งทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรืออ่าวไทยและอันดามันขอให้เดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนื่องจากการระบายของอากาศอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี ต่อไปแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน สิบแปดนาฬิกาสิบเก้าธันวาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ตะกั่วป่า ศูนย์จุดสี่ พังงา ศูนย์จุดแปด ภูเก็ต หนึ่ง กระบี่ สองจุดสี่ ทุ่งใหญ่ ศูนย์จุดสาม บ้านสารด่าน สองจุดสาม พัทลุง ศูนย์จุดห้า ยะลา ศูนย์จุดเจ็ด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเก้า ธันวาคมไม่มีฝนนะครับ เที่ยงคืนฝนซาลงแล้วนะครับ จนถึงในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีตกเข้ามาอีกครั้งในช่วงบ่าย ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด น้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบตกหนักบางพื้นที่จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ